มาปิดท้ายกันนะคะ เพราะพรุ่งนี้งานวันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็ชวนผู้ปกครองค่ะ พาบุตรหลานไปเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติกับกระทรวงศึกษาธิการกันค่ะ ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่ากิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมไว้ให้กับเด็กๆนะคะ ประกอบด้วยกิจกรรมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี เด็กและเยาวชนนะคะ มีการชมท้องฟ้าจำลองฟรี สี่ วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบสอง มกราคมค่ะ กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพระยะสั้นนะคะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่สนใจได้เรียนรู้ ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว กิจกรรมท่องโลก การเรียนรู้โลกเสมือนจริงค่ะ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาฟรีสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ตั้งแต่บัดนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมส่งเสริมแล้วก็พัฒนาทักษะอาชีพที่สองนะคะเป็นหลักสูตรระยะสั้นฟรีให้กับเด็กและก็เยาวชนทั่วทั้งประเทศ หนึ่งหมื่น คนนะคะฟรีตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้ค่ะมีบริการทดสอบภาษาอังกฤษนะคะรวมไปถึงการยกเว้นค่าธรรมเนียมสอบจำนวน สองพัน ที่นั่งสอบด้วยนะคะมูลค่าที่ได้รับเนี่ยคนละประมาณ สามร้อย บาทส่งความสุขให้กับน้องๆค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับจัดคาราวานนะคะมอบของขวัญของบริจาคให้กับเด็กด้อยโอกาส เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะจังหวัดละ สองหมื่น คนด้วยกันเป็นเงิน
อืม
หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะคะรวมไปถึงการลดราคาหนังสือ อีบุ๊กของสสวท ทุกช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็เผยแพร่นะคะโดยมุ่งหวังให้เด็กและก็เยาวชนเนี่ยได้รับโอกาสและก็เข้าถึงประสบการณ์อันดีผ่านกิจกรรมที่หลากหลายจากทุกหน่วยงานในสังกัดนะคะพร้อมกับหน่วยงานระดับประเทศทั่วทั้งประเทศเลยด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะผู้ปกครองให้พาบุตรหลานเนี่ยไปเที่ยวงานวันเด็กกับกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานในสังกัดทั่วประเทศนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนอกจากจะได้รับประสบการณ์ที่ดีความสนุกสนานแล้วยังได้รับความรู้รวมไปถึงของรางวัลอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ